คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้มสองตัวล่างสูตรที่สองกดติดตามเลยนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขนะครับ มันจะมีสูตรที่หนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะคำนวณสูตรที่สามให้นะครับ แต่ว่าเข้าทั้งสองสูตรเลยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สามสิบธันวาคมหกสามสถิติ ยี่สิบเอ็ดงวด เข้าต่อเนื่องเป็น ยี่สิบสองงวดครับ กดติดตามไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดนะครับ แต่ว่าล่าสุดเข้านะ โอเค จะได้นำมาไปตัดเลขแล้วก็ไปประกบเลขได้ง่ายๆนะครับ อ่ะเรามาดูในวิธีการคำนวณกันนะครับสามเรามาดูกันเลย สามสิบธันวาคมหกสามครับ ที่ออก แปดศูนย์สาม หกสองแปด สองตัวนั้นหนึ่งเก้า นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักพันบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ พันบวกร้อย สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์คงที่ครับ เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่เป็นหก หกบวกสองคงที่เป็นแปด ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดครับ เรามาดูนะ เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดครับ สิบเจ็ดมกราคมครับ ออกสามเก้าห้าสองตัวหนึ่งห้า เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดนะครับ หนึ่งกับห้าบวกกันเป็นหกได้แต้มหกนี่แต้มหกนะ ต่อมาครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ นะครับ สามเก้าห้าสองตัวหนึ่งห้าครับ สี่กับสามบวกกันเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ได้ อ่าเก้าบวกเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองที่เป็นหกได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่หก เจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่หกครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับหนึ่งกุมภาพันธ์ นะครับออกเก้าเจ็ดสองตัวล่างเก้าเจ็ด เก้ากับเจ็ดบวกกันเป็นสิบหกนี่ครับแต้มหกนะครับ ต่อมาครับหนึ่ง หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างได้ ห้าหกเจ็ดแปดสองสี่ ห้าหกเจ็ดแปดสองสี่นะเรามาดูครับ ห้าหก ห้าหกเจ็ดแปดสองสี่นะครับสิบหกกุมภาพันธ์สองตัวล่างออกอะไรออกสามเก้า เก้ากับสามบวกกันเป็นสิบสองเมื่อกี้มีแต้มสองนะ ต่อมาครับสิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้า นะครับหนึ่งมีนาคมครับออกห้า สาม แปด สองตัวล่างเจ็ด สาม เจ็ดกับสามบวกกันเป็นสิบได้แต้มศูนย์นี่แต้มศูนย์ หนึ่งมีนาคมหกสี่ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้าครับเรามาดูนะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้า สิบหกมีนาคมหกสี่ครับออกสี่ สอง สอง สองตัวหนึ่ง เก้า หนึ่งกับเก้าบวกกันเป็นสิบใช่ไหมสิบ ก็ได้แต้มศูนย์ครับมีแต้มศูนย์ สิบหกมีนาคมหกสี่ครับสิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สามครับเรามาดูนะ สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม นะครับหนึ่งเมษายนออกอะไรศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้าได้แต้มห้ามาสุกุมีแต้มห้านะ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สามครับเรามาดู สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สามนะครับสิบหกเมษายนครับออกเจ็ด แปด เจ็ด สองตัวล่างห้า หก ห้ากับหกบวกกันเป็นสิบเอ็ดครับมีแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งครับ สิบหกเมษายนหกสี่ครับคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ หกครับเรามาดูนะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ หก สองพฤษภาคมครับออกสอง เจ็ด สอง สองตัวหนึ่ง แปด หนึ่งกับแปดบวกกันเป็นเก้าครับได้แต้มเก้านะ สองพฤษภาคมหกสี่ สองพฤษภาคมหกสี่ครับคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สองครับเรามาดู สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง นะครับ สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง สิบหกกุมภาพันธ์ครับออก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สองตัวล่างหนึ่ง สี่บวกกันเป็นแต้มห้านะมันสกุมีแต้มห้านะครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ ห้า เจ็ด เก้า สองตัวล่างหนึ่ง สี่ สองตัวล่างออกหนึ่ง สี่ นะครับบวกด้วยสูตรเดียวกันได้ผลการคำนวณเก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปดนะเรามาดูครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด หนึ่งมิถุนายนครับออกเก้า เจ็ด สอง สองตัวล่างสี่ ห้า สี่กับห้าบวกกันเป็นเก้า นะครับ นี่ครับแต้มเก้า นะครับแต้มเก้านะ ต่อมาครับหนึ่งมิถุนายนครับหนึ่งมิถุนายนหกสี่ คำนวณแต้มสองตัวล่างออกมาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ครับเรามาดูหนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ สิบหกมิถุนายนครับ สิบหกมิถุนายนออกแปด หก หนึ่ง สองตัวล่างหนึ่ง เจ็ด หนึ่งกับเจ็ดบวกกันเป็นแปดอีแต้มแปดครับ สิบหกมิถุนายนครับแปด หก หนึ่ง สองตัวล่างหนึ่ง เจ็ดนะครับแปด หก หนึ่ง สองตัวล่างหนึ่ง เจ็ดนะครับหนึ่งกับเจ็ดบวกกันเป็นแปดนี่แต้มแปด สิบหกมิถุนายนหกสี่ครับคำนวณแต้มสองตัวล่างออกมาได้ เอ่อสิบหกมิถุนายนครับคำนวณแต้มสองตัวล่างออกมาได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปดนะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด นะครับเรามาดู เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด นะครับ หนึ่งกรกฎาคมครับหนึ่งกรกฎาคม ออกสองตัวล่างออกสอง เก้า เก้ากับสองบวกกันเป็นสิบเอ็ดใช่ไหม สิบเอ็ดมีแต้มหนึ่งนะอ่ะนี่มีแต้มหนึ่งนะ ต่อมาครับต่อมาหนึ่งกรกฎาคมครับหนึ่งกรกฎาคมหกสี่ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับคำห้าหนึ่งเจ็ดสองตัวล่างสองเก้าคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด สิบหกกรกฎาคมครับออกเจ็ด สอง ห้า สองตัวล่างออกเจ็ด ศูนย์ เจ็ดกับศูนย์ได้แต้มเจ็ดครับมีแต้มเจ็ด สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างออกมาได้สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สองครับเรามาดูสาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง หนึ่งสิงหาคมครับออกสอง หก หนึ่ง สองตัวล่างออกหก เก้า หกกับเก้าบวกกันเป็น สิบห้านี่แต้มห้า หนึ่งสิงหาคมหกสี่ หนึ่งสิงหาคมหกสี่นะครับ สอง หก หนึ่ง สองตัวล่างหก เก้าคำนวณต่อได้ผลการคำนวณครับสอง สาม สี่ ห้า เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า หนึ่ง นะครับ สอง สาม สี่ ห้า เก้า หนึ่งเรามาดูนะครับแต้มสองตัวล่างนะ สอง สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า เก้า หนึ่ง นะครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ครับออกสองตัวล่างออกสอง สาม สองบวกสามเป็นห้าได้แต้มห้านะเมื่อสักครู่มีแต้มห้านะครับ ต่อมาสิบหกสิงหาคมหกสี่ครับ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ สองตัวล่างสอง สาม นะครับ หกบวกเจ็ดเป็นหกบวกเจ็ดเป็นหกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกศูนย์เป็นสิบสามใส่สามครับสามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองได้สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง หนึ่งกันยายนครับออกสี่ เจ็ด ห้า สองตัวล่างเจ็ด เก้า เจ็ดกับเก้าบวกกันเป็นสิบหกนี่แต้มหก หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับแปดนะสักครู่ครับ แปด แปดบวกศูนย์คงที่เป็นแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบสองใส่สอง ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าสองครับอ่ะแปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับ เรามาดูนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับสิบหกกันยายนครับ ออกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้าสองตัวละเก้าศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์บวกกันได้แต้มเก้าครับนี่แต้มเก้า สิบหกกันยายนหกสี่ครับศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้าสองตัวละเก้าศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้าครับเก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสี่คงที่ได้หก หกบวกสี่คงที่เป็นแปดได้เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดนะครับสิบหนึ่งตุลาคมหกสี่ครับสองห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตัวละแปดสามนะครับแปดสาม แปดกับสามบวกกันเป็นสิบเอ็ดนี่ตามหนึ่ง หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบ สิบบวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสี่คงที่ได้หก หกบวกสี่คงที่ได้แปด ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดครับสิบหกตุลาคมครับออกสามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปด สามกับแปดบวกกันเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมใส่หนึ่งแต้มหนึ่งครับหนึ่งตุลาคมหกสี่ครับหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้าใส่เก้าครับเก้าบวกหนึ่งของที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งที่ได้สอง สองบวกสี่ที่ได้หก หกบวกสองที่ได้แปด ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดครับหนึ่งพฤศจิกายนครับเรามาดูหนึ่งพฤศจิกายนออกศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างเก้าห้า เก้าบวกห้าเป็นเก้าบวกห้าบวกกันเป็นเดี๋ยวก่อนนะครับเก้าบวกห้าบวกเก้าบวกห้าบวกกันเป็นสิบสี่ สิบสี่อ่ะอันนี้มีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดนะครับสักครู่ครับโอเคนะครับนี่นะครับมีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดเก้าห้าบวกกันเป็นสิบสี่โอเคต่อมาดูเรามาดูต่อครับหนึ่งพฤศจิกายนครับศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างเก้าห้านะครับห้าบวกห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกศูนย์คงที่ได้ห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งที่เป็นหก หกบวกหนึ่งที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งที่เป็นแปด แปดบวกสี่ที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองเป็นสี่ได้ห้าหกเจ็ดแปดสองสี่ ห้าหกเจ็ดแปดสองสี่สิบหกพฤศจิกายนครับออกศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวละห้าเจ็ด เจ็ดหกหนึ่งสองตัวละห้าเจ็ด ห้าหกหนึ่งอ่ะเจ็ดหกหนึ่งสองตัวละห้าเจ็ด ห้ากับเจ็ดบวกกันเป็นห้ากับเจ็ดบวกกันเป็นสิบสองใช่ปะสิบสองก็ได้แต้มสองนี่แต้มสองแต้มนี้นะครับอ่าโอเคสิบหกพฤศจิกายนครับศูนย์บวกสองอ่ะสองบวกด้วยเจ็ดแปดเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้าใส่เก้านะ เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง เดี๋ยวก่อนนะครับ ทวนนะ เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้ สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกสี่คงที่เป็นหก โอเค หกบวกสองคงที่หก เจ็ดเป็นแปด ได้แต้มแปด โอเค ได้ครบแล้วครับ ได้แต้มสองตัวล่างครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปด สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับ คำนวณแต้มสองตัวล่างได้ เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปด ครับ เรามาดูนะ หนึ่งธันวาคมครับ ออก ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปด สองตัวล่างออก แปดสอง แปดกับสองบวกกันเป็นสิบ แปด เก้า สิบ สิบ ก็คือแต้มศูนย์ นี่ครับ แต้มศูนย์ เข้ามานะครับ เรามาดูหนึ่งธันวาคมกันบ้าง หกสี่ นะ เรามาดูนะครับ เจ็ดบวกสอง เจ็ด เจ็ด แปด เป็นเก้า ได้ผลรวมเป็นเก้าครับ เห็นไหม เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปด ได้แต้มเดิมครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปด ตัวเลขแต้มใดจะมานะครับ แคปเจอร์ได้เลยครับ เลขชุดเดิมนะ เดี๋ยวเรานำไปเทียบสูตรชุดหนึ่งก็ได้ครับ ชุดหนึ่งก็เข้า แต้มสองตัวล่างสูตรที่สอง นะครับ สูตรหนึ่งรอก่อนนะ จะเข้าตั้งแต่ สามสิบธันวาคมหกสาม สถิติ ยี่สิบสอง วันสุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งวันเท่านั้น กดติดตามไว้รอเลยนะครับ รู้ก่อนโดยก่อนกับสุดหวยโชคเศรษฐีมาล้านครับ สวัสดีครับ